ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ธนันชัย ผมจะมาสอนเล่นเกมยิงรถถัง ซึ่งผม จะบอกว่าข้อควรที่ระมัดระวัง เราควรทำมีอะไรบ้าง ซึ่งผมแนะนำว่าตอนแรกผมแนะนำให้เอารถถัง หนัก หรือยิงแรงมาก่อนเพราะส่วนมากอื่นเขาจะใช้รถถังอันแรกคือรถถังกลางๆก็ยิงแรงแต่ก็ไม่แรงขนาดนั้น ก็ รถถัง ไม่ได้ เกาะหนา แต่นี่ถังต้องยิงแรงเกาะหนา ส่วนมากผมจะเอายิงแรงเกาะหนามาตั้งแรกกำจัดพวก เปราะบาง มันจะกำจัดได้ง่าย แต่ว่าถ้าเล่นเกมนี้ผมไม่แนะนำให้ เอาฝ่ายเยอรมันในตอนแรกๆตอนแรกแรกๆฝ่ายเยอรมันมันกากมากว่าหลังๆเนี่ยมันจะ ซึ่งถ้าเขาเอาแบบ อะไรที่มันยิงแรงๆมาด้วยแล้วก็ ชิบหาย ซึ่งผมก็เล่นโอ้ย มันมาดัก คน ผม ยังไม่ทันตั้งตัวเลยแล้ว สำหรับเกมนี้เขาจะเรียกดักกันไม่ค่อยออกที่กว้างๆเท่าไหร่ เอียง กังกาอยู่ไหน ไม่รู้ อุ้ยรถจริงจากไหน โอ้ย เครื่องบิน อืม แป๊บหนึ่งเด้อ อืม ทางเร็วกว่านะครับ แผนที่มัน ไกลมันกว้างนะครับ ที่เล็กๆกับใช้รถถังหนัก ที่ไม่เล็กมากก็ได้ใหญ่มากอะ รถถังกลาง เฮ้ย จะยิงมาได้ไงวะ ก็โกงปะนี่
ไปทางนั้นไปก็เข้าไปทางในให้กันเลย เข้าไปทางในก็มันคือไปทางไปดูไปทางกำลังแข็งแรง เก็บของจ้ามีเกียรติอะไรเกียรติ
อืม เฮ้ยโดนยิงจากไหนแล้ว มันยิงมาจากไหนวะ แบบนึง
มันเป็นเห็นขึ้น เป็นเขาซักผ้าก็ไม่ได้หามันจักมันเขาบอกเขายาบอกเคยใส่เอา ทำนามองก็เอามือเก็บไว้นั้น เขาอยู่ เด็กเรื่องเขามัน อะไร มีมามันตัดไงเจ้ามันไม่เถอะเร็วลูกมันตัดจะมาเห็นยังบอก ไม่ก็ให้หมดจะเอาไปไว้มันไม่หมดเลย เฮ้ย เร็ว เออแต่มันมาเข้า ผมก็ตัดเอา